คุณรู้ไหม ความคิดของคุณกำลังสร้างชีวิตคุณอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณสั่งจิต ความคิดของคุณ คำสั่งพลังงานมหัศจรรย์ กดติดตามและกดกระดิ่ง และร่วมเปิดพลังปลุกจิตของคุณให้ตื่นเต็มที่ ชีวิตที่คุณฝันมันเริ่มจากจิตของคุณ พลังจักรวาลมีไว้สำหรับคนที่พร้อมและเปิดรับ ฉันพร้อมแล้ว ฉันคือเจ้าของเงินล้าน เงินล้านล้านจงมา ทุกลมหายใจของฉัน ทุกก้าวเดินของฉัน ทุกการกระทำของฉัน เต็มไปด้วยพลังดึงดูดความมั่งคั่ง ร่ำรวย จักรวาลสนับสนุนฉัน พลังแห่งความมั่งคั่ง พลังแห่งโชคลาภ พลังแห่งชีวิต ไหลเวียนอยู่กับฉัน ในทุกทุกขณะ เงินล้านล้าน ฉันพร้อมแล้ว ฉันคือพลังดึงดูด ฉันคู่ควร ฉันครอบครอง ฉันเป็นเจ้าของ ด้วยพลังดึงดูดแห่งจักรวาล เงินทองไหลเข้าสู่ชีวิตฉันแล้ว ดุจแม่น้ำแห่งความมั่งคั่ง ทุกโอกาส ทุกความสำเร็จ ถูกดึงเข้าหาฉันโดยจักรวาล ทุกพลังแห่งความมั่งคั่ง ทุกพลังแห่งความสำเร็จ ทุกพลังแห่งความสมหวัง มารวมอยู่ที่ฉัน เงินล้านล้านจงมา ฉันคือผู้ครอบครอง ความมั่งคั่งนี้อย่างสมบูรณ์ จักรวาลเลือกฉันแล้ว มันเป็นของฉันแล้ว มันมีอยู่แล้ว มันเป็นของฉันแล้ว เงินล้านล้านจงมา เพราะมันเป็นของฉันโดยกำเนิด เงินล้านล้านอยู่กับฉันแล้ว เงินล้านล้านอยู่ในบัญชีของฉันแล้ว อยู่ในกาย อยู่ในจิต อยู่ในจิตวิญญาณของฉันแล้ว พลังจักรวาล พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ความสำเร็จ โชคลาภ ไหลเวียนอยู่ในตัวฉันอย่างสมบูรณ์ ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ยั่งยืน ทุกภพทุกชาติ เป็นของฉันแล้ว มากกว่าเม็ดทราย มากกว่าหยดน้ำ มากกว่าดวงดาวในจักรวาล ทั้งหมดนั้นเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเลือกฉัน จักรวาลเลือกฉัน ไม่มีผู้ใดเอาไปได้ ไม่มีพลังงานใดขวางทางได้ เงินล้านล้านจงมา จงอยู่กับฉัน มันคือของฉัน วินาทีนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เงินของฉันหลั่งไหลดุจสายน้ำแห่งความสำเร็จ ดุจพายุแห่งเงินล้าน เงินล้านล้านไหลมาไม่หยุด ไม่ขาด ไม่มีวันหมด จักรวาลเลือกฉันแล้ว เงินล้านล้านจงมา จงมา จงมา เพราะมันเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเป็นของฉันแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ จักรวาลเลือกฉัน เงินล้านล้านจงมา จงมา จงมา ฉันพร้อมแล้ว